สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ pickacactus สู่ข้อวันนี้นะคะ เปิ้ลได้แรงบันดาลใจค่ะ มาจากมาจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาดูดวงส่วนตัวกันนี่แหละ เมื่อวานค่ะ ก็ เวลาคนมาดูดวงเนอะ เราก็จะมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ละ แล้วเมื่อความรักมันไปต่อไม่ได้ หรือว่าเขา เดินจากเราไปอะไรเงี้ย เมื่อวานท่านหนึ่งค่ะ พูดกับเปิ้ลบอกว่า ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะไรแบบเนี้ย เปิ้ลก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอะเราอะ ก่อนมีเขาเราก็มีชีวิตอยู่ถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ได้ แต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็นอารมณ์ขณะนั้น ความยึดติดของเรา ความยังยอมรับความจริงไม่ได้ หรือเราไม่อยากเสียเขาไปอะไรก็ตาม เนื่องจากว่าเรารักเขามากอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นไปได้ค่ะ ที่เราจะรู้สึกเหมือนแบบเราไม่พร้อมที่จะสูญเสียอะไรแบบนี้ แต่เปิ้ลเชื่อค่ะว่าจริงๆแล้วเราทุกคนสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความรักเนอะ คือตราบใดที่ยังมีอากาศหายใจ ตราบใดที่เรายังสุขภาพแข็งแรง ตราบใดที่เรายังมี มีเรี่ยวมีแรง มีเงินมีทองอะไรเงี้ย เราก็ยังดำเนินชีวิตของเราไปได้ ก่อนที่เราจะเจอเขาเราก็อยู่ดีมีสุขถูกไหม แต่พอทำไมเรามาเจอเขาละ เรากลายเป็นว่าเอาชีวิตเราไปฝากฝังไว้กับใครคนหนึ่งที่เราไม่รู้เลยอะว่าเขารักเราเท่ากับที่เรารักเขาไหมอะไรแบบเนี้ย เปิ้ลก็เลยคิด topic นี้ขึ้นมาค่ะ อยากจะเป็น แรงบันดาลใจ อยากจะให้ทุกคนได้คิดบวกนะคะว่า เออ มาลองดูซิ บางคนเรา เรารู้สึกว่าเราแบบตัดเขาไม่ได้แน่ๆเลย เหมือนเราผูกพัน หรือว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นความเคยชินแล้วล่ะที่เราต้องมีเขาอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย ถ้า ถ้าวันหนึ่งชีวิตเราไม่มีเขา หรือณตอนนี้คุณไม่มีเขาแล้วก็ได้ ชีวิตของเราจะเป็นยังไงในอนาคตเนาะ ก็จะมาทำให้ดูนะคะ มีต้นกระบองเพชรสามต้นค่ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สาม อธิษฐานจิตค่ะ ถามถึงอนาคตของตัวเราเองนะว่า ถ้าเกิด เอ้ย ในวันที่เราไม่มีใครคนนั้นเนี่ย เราจะเป็นยังไง เผื่อว่าจะเป็นแนวทางนะว่า เฮ้ย กำลังอยากจะ move on เลย แต่ว่าทำใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง ลองดูค่ะว่าถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราอยากจะ move on แล้วเนอะ แล้วถ้าเรา move on ไปแล้วเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เลือกน้องกระบองเพชรได้แล้วไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่น้องกระบองเพชรต้นที่หนึ่งค่ะ จริงๆเป็นกุหลาบหินนะคะ ต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดคุณเลือกต้นนี้เนอะ แล้วคุณ อยากจะมารู้ว่าถ้าเกิดชีวิตคุณไม่มีเขาแล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไง อ่ะ เรามาดูกันมันเปิดไพ่ไปละสิบใบเรียบร้อยนะคะ ไพ่ตรงกลางคุณเป็นเก้าถ้วยเลย เก้าถ้วยนี่บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกมากเลยว่า มีความสุขไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่คนที่พอใจ มั่นใจในตัวเอง มีความสุข พอคุณไม่มีคนคนนี้กลายเป็นว่าคุณมีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับเพื่อนฝูง เข้าสังคม พบเจอคนโน้นคนนี้ มีไพ่ Daughter of Cups เนี่ยคือเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วมีหนึ่งถ้วยด้วย คือไพ่ถ้วยดีๆหมดเลย อืม แปลว่าก็จะมีคนมาหยิบยื่นมาแบบมาขายขนมจีบมาอะไรอย่างนี้คุณเหมือนกันนะ เพราะมี chemistry นะคะ เป็น um, romance angel oracle นะ แปลว่าพอคุณไม่มีคนเนี้ยเปิ้ลเชื่อว่าคุณก็จะมีคนเข้าหา มันมีหนึ่งถ้วย มันมีเด็กถือถ้วยเนอะ แล้วมี The Sun ด้วย เปิ้ลเชื่อว่า เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะมีความสุขกับตัวเอง พอคุณมีความสุขปุ๊บ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูด chemistry เนอะ ให้มีคน เข้ามาหาคุณ ซึ่งก็จะเป็นคนโปรไฟล์ดีๆด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณเป็นคนมีออร่าแบบที่จะมีคนเข้าหาเยอะๆนะ ก็คือคุณจะไปเจอคนที่ถูกใจที่แบบมีเสน่ห์หน้าตาดี โปรไฟล์ดีอะไรก็ตามเพราะเป็น The Sun อืม จะพบเจอสิ่งดีๆเลย ที่ผ่านมาด้านล่างมันจะเป็นไพ่อดีตเหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความคิดเยอะคิดมากค่ะ เจ็ดดาบนะ แล้วมี Hangman ค่ะ มองแล้วชัดมากเลยว่า คุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อดทน พยายาม ไม่รู้จะทำยังไง แล้วความสัมพันธ์อ่ะ มันก็เป็นหนึ่งถ้วยค่ะ คือถามว่ามันก็มีความรัก มีความสุขตรงนั้นไหม มันก็มี แต่มันก็สุขสุขทุกข์ทุกข์นึกออกไหม หมายความว่าคุณไม่ได้สามารถพัฒนาไปจนเป็นสิบถ้วยอ่ะ คุณเป็นแค่หนึ่งถ้วยอ่ะ มันก็ มันเหมือนความสัมพันธ์เหมือนจะดี แต่มันก็ไม่ได้สานสัมพันธ์ได้อะไรแบบนี้เนาะ ทำให้ เปิ้ลว่าคุณก็เลยอยู่ในภาวะของความห้อยหัว แฮงแมน แล้วก็เจ็บดาบ ความแบบ หลบๆซ่อนๆ ความต้องแอบ อะไรแบบเนี้ย พอสมควรเลยนะ เออ แล้ว มันก็ทำให้เราไม่มีความสุขเนอะ เราอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาลันลาอยู่ หรือเขาแบบมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ หรือว่าเขามีคู่อยู่แล้วก็ได้ แล้วเราก็เลยจำเป็นต้องหลบๆซ่อนๆในชีวิตเขาเนอะ แต่ถ้าคุณออกมาจากความสัมพันธ์ คุณจะมีความสุขค่ะ คุณจะอยู่ในสังคมเจอเพื่อนฝูงมีคนเหมือนแบบหยิบยื่นถ้วยมาให้คุณนะ เยอะแยะนะ มีแต่คำพูดดีๆมาให้ แล้วเราก็จะเหมือนแบบมีเสน่ห์ chemistry มันเหมือนคุณจะมีเสน่ห์ จะดึงดูดคนใหม่ๆ เข้ามาให้คุณได้เลือกนะ ในเรื่องการงานกับการเงินนะ พอคุณไม่มีคนคนนี้นะ ถามว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไง คุณเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ มีหกไม้นะ มีเด็กถือไม้นะคะ แล้วมี The Sun แปลว่าคุณจะ ถือว่าร่ำซำทีเดียวนะ สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความมั่นคงเนอะ คุณก็จะมีเหมือนแบบมีเวลาไปโฟกัสทำมาหากินแหละ เพราะคุณไม่ต้องมาทุกข์ร้อนกับคนคนนี้แล้วไง คุณก็เอาเวลาไปเหมือนทุ่มเทการทำงาน ทำงานให้ประสบความสำเร็จค่ะ ไพ่หกไม้เนอะ แล้วก็สามารถหาเงินทองมั่นคงอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขได้ เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้พร้อมนะ ที่จะมีความรักครั้งใหม่อะไรมากมาย แต่มันมีคนเข้ามาไหม เปิ้ลเห็นว่ามีคนหยิบยื่นเข้ามา อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณด้วยซ้ำนะ เพราะมันมีทั้งเด็กถือไม้ แล้วก็มีเด็กถือถ้วยเนอะ ที่หยิบยื่น ถ้วยมาให้คุณนะ แต่คุณอาจจะยังเป็นแฮงแมนอยู่ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้มันอาจจะแย่นึกออกไหม คุณก็เลยเหมือนอยากจะได้เวลาพักฟื้น อืม พักฟื้นก่อน แล้วก็เหมือนเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน แล้วก็มีอะไรใหม่ๆที่ต้องทำเนอะ เด็กถือไม้เป็นการเหมือนแบบเริ่มงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำอะไรเนอะ ซึ่งถามว่ามันจะ success ไหม มันจะ success แน่นอน เพราะว่า ในสิบใบเนี่ยคุณดันมี The The Sun ด้วยเนอะ The Sun เป็นไพ่ที่แบบ ก็เรียกว่าดีที่สุดในสำรับถูกไหม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไร กลายเป็นว่าพอคุณพ้นจากคนคนนี้ไปอ่ะ มันกลายเป็นว่าชีวิตคุณอาจจะหมดกรรมก็ได้นะ กลายเป็นว่าก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน แล้วแถมมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะแยะต่างหาก ไพ่บทสรุปเป็น judgment ค่ะ มันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องปลดปล่อยตัวเองแล้ว เปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เออ judgment เป็นไพ่ของของการพิพากษาโดยแบบชะตาอะไรแบบนี้เนอะ เออ แปลว่าที่ผ่านมา เปิ้ลว่าคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อดทนมานานละ ตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่คุณ จะปลดปล่อยตัวเองได้ เราจะรู้สึกว่าแบบเอออยู่ๆเรารู้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทรมานขนาดนั้นแล้วก็ได้ เราพร้อมที่จะ move on แล้วก็ได้นะคะ ชะตาจะเป็นคนนำพาคุณค่ะ judgment มันไม่ได้สามารถ กำหนดตัวเองได้นึกออกไหมไพ่ judgment มันหมายว่าโอเค ก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิต เป็นเรื่องของชะตาฟ้าลิขิตเนอะว่าว่าว่าเราจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งมันอาจจะถึงจุด จุดที่ต้องแบบ เขาเรียกนะเอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนแบบได้รู้ความจริง ได้ปลดปล่อย ได้แบบ พ้นจากพันธนาการที่มันเหนี่ยวรั้งคุณไว้อะไรแบบเนี้ย ก็ได้นะคะ เปิ้ลมองว่าคนที่เลือกน้องกุหลาบหินต้นเนี้ยคือค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าถามว่าคุณจะอยู่ได้ไหม คุณอยู่ได้ค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์แบบ มีแฟนมีคู่ขนาดนั้น แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณจะแต่งงานมีคู่มันมีคนเข้ามาไหมมันมี แล้วมีไพ่สิบเหรียญที่เป็นไพ่ของความมั่นคงด้วย คนใหม่ที่จะเข้ามามันจะทำให้คุณมีความสุข มีชีวิตที่มีความมั่นคงนะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะแบบพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ เป็นความรักที่จริงใจ อืม นะ มันจะมีแต่ความดีๆอะไม่รู้จะพูดยังไงให้มันไม่ดีเนอะ เพราะมันมี The Sun เนอะ มันก็รู้สึกว่ามันก็จะดีแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกน้องกุหลาบหินต้นที่หนึ่งนะคะ ถ้าเรา รู้สึกว่าเราไม่พร้อมหรือเราไม่กล้า เป็นเชื่อเลยค่ะว่าคนที่เลือกต้นเนี้ยคุณจะไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม มันถึงเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่น้องกระบองเพชรต้นที่สองนะคะ ต้นนี้ใครเลือกบ้าง อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ชีวิตคุณไม่มีเขาอะชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะ เปิดไพ่เอาไว้แล้วสิบใบนะคะ เพื่อจะมาดูภาพรวมเลย อนาคตหลังจากที่คุณไม่มีเขา หรือตอนนี้ถ้าคุณไม่มีเขาแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันนะคะ ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่สี่ถ้วย เหมือนแบบสังกตายเนอะ เออ เหมือนกันไปว่าพอเหมือนมันคิดว่าเราน่าจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ที่เราคาดหวังกับเขาเยอะอะไรเงี้ย พอ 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 พอเขาจากไปหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันมีไพ่บทสรุปเป็นไพ่แปดถ้วยนะ มันคิดว่าการแยกจากกันไปของเราเนี่ย มันอาจจะมีการจากกันไปแล้วล่ะ นะตอนนี้นะ กับคนคนนั้นที่คุณ ถามถึงนะคะ มันน่าจะมีการห่างหายกันไปแล้วล่ะ แล้วช่วงจังหวะตอนนี้ของคุณมันก็เลยเป็นช่วงที่เรา อยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไร ไม่ได้สนใจความรักนะ มีไพ่ห้าถ้วยอีกต่างหาก เปิ้ลว่าคุณยังเสียใจอยู่ คุณยัง มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่แย่มากพอสมควรนะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะรักเขามาก แล้วเขาอาจจะทำกับคุณไม่ดี แล้วคุณก็เลยเสียใจมาก หรือว่ามันมีอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบปลงตกกับความรักความสัมพันธ์อะ จน คือถ้าเกิดคุณ move ไปจากคนนี้นะ อืม คือมันเหมือน move ไปแล้วแหละ แล้วเราอาจจะเลือกไม่ได้ก็ได้เนอะว่า ว่า ว่าเราไม่ได้มีทางเลือกว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปอะไรเงี้ย แต่ว่าความสัมพันธ์มันได้จบไปแล้ว คุณยังเศร้าเสียใจอยู่กับมัน คุณยังเบื่อหน่าย คุณยังอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ กับคนนี้ คุณยังรอคนคนนี้อยู่ มันเลยทำให้ความรู้สึกมันเหมือนว่าคุณไม่ได้อยากจะมีใครใหม่แล้วนะ ไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่เหมือนเราเนี่ยแก้วแตกหมดเลย มันเหมือนเราหันหลังให้กับความรักไปเลยอะ ถ้า ถ้าความรักนี้มันเจ็บปวดมาก แล้วมันไม่ได้สามารถจะเป็นคนนี้ได้แล้วเนี่ย คุณน่าจะหันหลังให้ความรักไปเลยค่ะ เพราะที่เหลือไพ่ที่เหลือนะมันเป็นไพ่ของการทำงานหมดเลยนะ มันมีสิบไม้ มันมีเก้าไม้ มันมี The Emperor นะคะ มี The Tower นะ แล้วมีเด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีสีดาบ มันเหมือนเราพักปัญหา แล้วคุณก็เหมือนไปโฟกัสในเรื่องงานแทนเนี่ย มี Mother of Wands นี่คือเป็นราชินีถือไม้ค่ะ คุณเหมือน เหมือนเราหันหลังให้ความรักอะ แล้วเราไปโฟกัสในเรื่องอื่นเลย โดยเฉพาะเรื่องงาน คุณพยายามหางานหรือทำอะไรให้มันยุ่งยุ่งวุ่นวายไว้อะ นึกออกไหม มันมีทั้งสิบไม้ มีทั้งเก้าไม้ เป็นไพ่เหมือนแบบทำอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลย เพื่อ เพื่อที่จะให้ตัวเองยุ่ง แล้วตัวเองไม่เศร้า ไม่เสียใจ อะไรแบบเนี้ยเนาะ ซึ่งถามว่าถ้าคุณเหมือนไม่มีเขาแล้วเนี่ย ชีวิตคุณก็จะมีแต่งานค่ะ งาน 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 ทำงาน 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 แต่ถามว่ามันจะดีไหมเนี่ย คุณเป็น Emperor แล้วมี The Tower ด้วย มันเชื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเรื่องหน้าที่การงาน อืม จากเดิมที่เรา มันเหมือนเราเปลี่ยน เปลี่ยนความเศร้าเป็นพลังเนอะ ต้องพูดแบบนี้ คือคุณเสียใจไหม คุณเสียใจ แต่เปิ้ลเห็นว่าดีที่คุณไม่ได้ ไม่ได้เหมือนนอนจมทุกข์แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย นึกออกไหม คือคุณเบื่อไหม คุณเบื่อ คุณรู้สึกว่าชีวิตมันแบบ มัน มันไม่โอเคไหม อ่ะใช่ มันไม่โอเค ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ แล้วคุณก็เลยพัก พักความรักไปเลย มันสี่ดาวเป็นเหมือนแบบ โอเค ถ้ามันจะไม่ได้คุย มัน ถ้ามันจะไม่ได้กลับมา คุณก็ขอพักเรื่องความรักไว้เลยก็แล้วกัน เพราะคุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ เปิ้ลมองว่านะ คือถ้าเกิดคนนี้กลับมา คุณอาจจะให้โอกาส หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเจ็บปวด มันแย่มาก คุณอาจจะไม่ให้โอกาสตัวเองในเรื่องความรักความสัมพันธ์เลยก็ได้นะ จากไพ่ที่บอกนะ ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็ ไม่รู้สิ เปิ้ลว่าเราก็ไม่ควรจะ ไปกำหนดกับตัวเองว่าเราจะไม่อยากได้ใครแล้วนะ มันมีไพ่สี่เหรียญตรงกลางนะ เอ้ย มันสี่ถ้วยตรงกลางนะคะ ขอโทษค่ะ สี่ถ้วยเป็นไพ่ของความ เลือกเยอะด้วยก็ได้ หมายว่าเราไม่พอใจในสิ่งที่เข้ามาเนาะ มันมีคนหยิบยื่นถ้วยให้เรานะ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้ คือเขาไม่ใช่สเปค เขาไม่โอเค หรือ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่อยากได้รับความรักความสัมพันธ์ใหม่ มันจะมีคนเข้ามานะคะ แต่คุณจะไม่เอา คุณจะรู้สึกว่าแบบไม่เอาละความรัก เพราะกลัวความผิดหวังแบบเดิมก็ได้ หรือว่าคุณยังรอคนเก่าแล้วคุณก็เลยไม่เอาคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้นะ หรือว่าคุณไม่เจอคนที่ถูกใจ เพราะคุณก็จะมีการ compare คนเก่าอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องการงาน เป็น Emperor เป็น The Tower มันจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ คือคุณจะเป็นคนแบบบ้างานไปเลยอะไรแบบเนี้ย เออ ซึ่ง ซึ่งถามว่าการเปลี่ยน เปลี่ยนความเครียดมาเป็นพลังในการทำงาน แล้วผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เปิ้ลว่ามันก็เป็นมุมที่ดีนะคะ เออ แค่ว่าอยากให้คุณเปิดใจเฉย ถ้าตอนนี้ไม่พร้อมไม่เป็นไร เพราะไพ่ Romance Angel ขึ้นมาก็สอดคล้องว่า Retreat เนอะ บทสรุปเป็นแปดถ้วยมันเหมือนแบบอยากจะหันหลังอะ ออกไปจาก ออกไปจากโลกอะ นึกออกไหม เหมือนกับว่า เออ แบบไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้ว ไม่อยากจะรับรู้ถึงเรื่องของคนคนนี้แล้ว ไม่อยากจะพูดถึง ไม่อยากจะสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากจะเอาเวลาไป retreat ตัวเองเนอะ คือเหมือนแบบว่า พักเบรกเนี่ย ไพ่สี่ดาบเป็นไพ่พักเบรกเหมือนพัก พักเพื่อให้ตัวเอง recharge หัวใจเนอะ เหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เยียวยา อะ ให้พักให้ตัวเองเหมือนดีขึ้นก่อนนะ เราจะได้มีพลังในการทำอย่างอื่น ซึ่งในระหว่างเนี้ยคุณ retreat ความรู้สึกของคุณอะ คุณก็ยังทำงานแหละ มันเห็นว่าคุณก็ยังมีอะไรต้องทำ คือคุณก็รู้สึกว่า โอเค ฉันต้องเดินหน้าต่อไป ควีนถือไม้ค่ะ ก็เป็นคนที่แบบ มีไฟเนอะ เป็นคนบ้างาน เป็นคนอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะใช้วิธีการที่คุณมีความ alert ในเรื่องงานเนี่ย เนี่ยแหละ ในการนำพาคุณให้พ้นจาก พ้นจากความรู้สึกที่มันแย่ๆไป คุณจะไม่ได้นอนจมความทุกข์แบบจะเป็นจะตายหรือไม่ไหวนะ ซึ่งเป็นว่าดี และเวลาจะช่วยคุณได้ค่ะ การ retreat เนี่ย คือถ้าคุณหันหลังให้กับความรักไปก่อน ไม่เป็นไรนะ เราไม่ต้องรีบเนาะ คือไม่พร้อมคือไม่พร้อม ไม่ต้องรีบมีคนใหม่นะ คุณไม่ได้เป็นพวกประเภทที่แบบว่ามีคนใหม่มาเพื่อเมื่อเพื่อทำให้ลืมคนเก่าอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองค่ะ ทำงานหาเงินถือว่าเป็นจังหวะที่ดีว่าเออ มันเป็นช่วงที่เราน่าจะแบบ The Tower เนี่ย มันเป็นไพ่ที่แบบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหัน แปลว่าคุณจะมีงานพุ่งเข้ามาแบบกระทันหันงานเข้าแบบเยอะ ไองานเข้านี่ไม่ใช่ในด้านไม่ดีนะ หมายความว่า โอ้ งานจะปังมาก จะเข้ามาให้คุณได้ทำนู่นนี่นั่น แล้วก็ก้าวหน้ามีชื่อเสียงอะไรแบบเนี้ย ดีเลยในช่วงนี้นะ แล้วพอเวลามันผ่านไป เปิ้ลก็เชื่อว่าคุณรีทรีตตัวเองได้ละ คุณจะกลับมาสตรองค่ะ แล้วคุณจะสามารถมีความรักความสัมพันธ์ได้ แต่มันอาจจะ มันอาจจะช้าหรือมันอาจจะยากในความรู้สึกของคุณนะ เพราะว่าคุณเป็นคนมั่นคงในความรักมาก เพราะฉะนั้น มันเลยค่อนข้างที่จะมี กำแพง กลัวว่าไอ้คนใหม่ที่เข้ามามันจะแบบเหมือนทำร้ายคุณอีก หรือมันจะแย่อีก หรือว่าอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นไปเรื่อยๆค่ะ คือคุณเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย คือถึงคุณจะไม่มีใครนะ คุณก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้อะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง Emperor เนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่ของจักรพรรดิถูกไหม คือจักรพรรดินี่คือสูงสุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครจะมาเก่งกว่าคุณแล้ว คุณสามารถอยู่ด้วยอยู่อยู่อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีความรักก็ได้นะเออถ้าเราเลือกแบบนั้นนะแต่ถามว่าถ้าคุณอยากจะมีคู่มันจะมีโอกาสมีคนเข้ามาไหมสี่ถ้วยเป็นไพ่ที่ถ้าเป็น original deck เนอะคือนั่งอยู่ตรงต้นไม้แล้วก็มีคนหยิบถ้วยให้นะแต่ว่าเราแบบนั่งมองถ้วยอีกที่เหลือที่ที่เขาไม่ได้ยื่นให้เรานึกออกไหมเพราะฉะนั้นถามว่ามีไหมคือมีแต่มันอยู่ที่คุณค่ะว่า free will ของคุณคุณจะเลือกรับไว้หรือเปล่านะคะโอเคค่ะเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกน้องกระบองเพชรต้นที่สองนะให้มันผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคุณ retreat แล้วคุณจะดีขึ้นค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย โอเคค่ะมาถึงน้องต้นสุดท้ายนะคะต้นที่สามนะคะอันนี้เป็นกุหลาบหินเหมือนกันค่ะใครเลือกต้นนี้บ้างนะเรามาดูกันค่ะว่าโอเคหลังจากที่ถ้าชีวิตคุณไม่มีใครคนนั้นนะที่คุณเหมือนยังรู้สึกเหมือนตัดไม่ได้หรือว่ารู้สึกแย่อะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดคนคนนั้นไม่มีแล้วในชีวิตคุณเนี่ยชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะเปิดไพ่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะแบบ Major Arcana เยอะมากมีไพ่ Major Arcana ห้าใบเลยนะคะมี Tower Judgment Temperance Death นะคะแล้ว บทสรุปเป็น Devil อีกอะอืมมีแต่ไพ่แบบแรงๆหนักๆขึ้นมานะแปลว่าอะไรรู้ไหมตรงกลางคุณเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะมันรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ อพอคุณไม่มีเขาไปแล้วคุณรู้สึกเหมือนมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจก็ได้นะมันมีความรู้สึกเบื่อหน่ายมันอาจจะไม่ไม่โอเคกับการที่คุณสูญเสียเขาไปอะไรแบบนี้มันเลยทำให้คุณหน่วงหน่วง มันมีความหน่วงมันมีความเหมือนแบบปลงปลงวนเวียนเนี่ยมันมี judgment นะคะเป็นว่าพอคุณไม่มีเขาไปแล้วเนอะ ถามว่าคุณยังรอคอยคุณยังมีความหวังคุณยังคิดถึงเขาไหมมันยังเป็นอยู่คุณต้องใช้เวลาในการ ปรับสมดุลเนอะ Temperance เป็นไพ่ของการปรับสมดุลค่ะแล้วก็มีไพ่ของการจบอืมคุณจะต้องสามารถจบความความความผูกพันหรอหรือว่าความรู้สึกกับคนคนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบก่อนนะมันถึงจะทำให้คุณสามารถ rebirth แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ Death เนี่ยมันหมายถึงจบแล้วก็ transform รูปแบบหรือว่า rebirth เกิดใหม่ก็ได้ Temperance ก็เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเช่นกันค่ะคุณอาจจะได้เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานกันไปเลยก็ได้นะพอคุณหลังจากที่คุณเหมือนแบบจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปคุณอาจจะเหมือนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยก็ได้บางคนก็คือย้ายงาน ไม่เจอกันละย้ายงานย้ายที่อยู่อะไรก็ตามเพื่อที่จะไม่เจอกันแล้วอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ไปเกิดใหม่ค่ะไปเริ่มต้นใหม่ อืมมันต้องจบได้ก่อนนะมันก็มีโอกาสที่คุณยังอยากให้เขากลับมาเนื่องจากว่ามันมีการผูกติดกันอยู่เนาะแต่ว่าโอเคเวลาค่ะจะทำให้คุณดีขึ้น topic นี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเขาเนอะเพราะฉะนั้นไม่จะไม่ไปพูดถึงว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาจะกลับมาจะยังไงคือเปิ้ลเห็นว่าในวันที่คุณไม่มีเขาอะช่วงแรกเนี่ยคุณก็อาจจะเหมือนเบื่อหน่ายคุณยังรู้สึกเหมือนแบบทำไมชีวิตเป็นแบบนี้อยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีหรือมันต้องปลงตกในเรื่องความรักไปแล้วฉันอาจจะไม่ได้เจอคนที่ดีแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ยังคิดวนคิดวนคิดวนถึงคนคนนี้อยู่ หรือว่าสถานการณ์ความรักที่เกิดขึ้นมาก็ได้ทำให้คุณมีกำแพงเนอะแล้วก็กลัวการเริ่มต้นใหม่แต่เวลา ผ่านไปค่ะ คุณจะสามารถต่อสู้ความรู้สึกของตัวเองนะมีไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่ของการต่อสู้ความรู้สึกของตัวเอง เยียวยาแล้วก็เกิดใหม่ค่ะ พอคุณเกิดใหม่เนี่ย อะไรรู้ป่ะ คุณจะได้พบเจอคนแบบกระทันหันเลยนะ มันมีโอกาสมากเลยที่ชะตากำหนดว่าพอคุณหมดพลังงานจากคนคนนี้ไปนะ คุณจะมีการเจอคนเยอะแยะเลยเนี่ย มีไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของการมีเสน่ห์ คุณมีโอกาสมากเลยที่คุณจะได้เจอคนเยอะแยะไปหมดเลยนะ มีคนเข้าหาคุณ เป็นชาวต่างชาติได้นะ หรือเกิดจากเจอจากการเดินทาง หรือว่าเพื่อนฝูงแนะนำอะไรก็ได้นะ เนี่ยพอคุณจบปุ๊บมันอาจจะมีแบบคนอื่นรอบตัว อุ้ยโสดแล้วนี่แบบเออหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็มาแนะนำคนให้คุณก็ได้นะ มันจะได้พบเจอพูดคุยกันแบบกระทันหันนะ แล้วมันเป็นไพ่สี่เหรียญ แต่คุณอาจจะแค่คุยคุย อืม อาจจะคุยคุยไม่ได้คิดว่าจะเป็นฟงเป็นแฟน หรือว่าแบบมี commitment จริงจัง เพราะว่าคุณอาจจะยังรู้สึกมันต้องเยียวยาก่อนเนอะ มันอาจจะต้องพักเบรกก่อนอะไรแบบเนี้ย แต่มันจะมีคนเข้ามาค่ะ ไพ่ Romance Angel ยังขึ้นมาเลยว่า you deserve love นะ แปลว่ามันชัดเจนมากว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องไปง้อคนคนนี้เลย คือคุณไม่ต้องไปแคร์อะไร คือถ้าเขาไม่รักคุณนะ คุณปล่อยไปเลย ยังไงอะ คือพอคุณโสดปุ๊บอะ คุณไม่โสดหรอก ยังไงเดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามามีไพ่เจ็ดถ้วย คือเป็นไพ่ของการที่ มันจะมีคนเยอะแยะเข้ามา มันมี choice อะ เจ็ดถ้วยมันเป็นไพ่ของการมี choice คุณก็จะมี choice มีทางเลือกเข้ามา อย่างที่บอกคุณไปเจอจากแบบ การเข้าสังคมของคุณก็ได้ การไปต่างประเทศเพื่อนฝูงแนะนำอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็จะโอ้มีแบบอยู่ๆก็แบบประดังประเดเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะ เพราะมี The Tower เนอะ แต่คุณอาจจะคุยแบบมีกำแพงก็ได้ เพราะอย่างที่บอกว่าคุณยัง ยังไม่พร้อมจะแบบมี commitment จริงๆ แต่ Devil ขึ้นมาบอกว่าคุณก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดมากเลยนะ คือถึงคุณจะไม่อยากรับ ก็จะประดังประเดเข้ามาอยู่ดีนึกออกมา คือมันจะไม่ได้แบบว่าอยู่อย่างสุขสงบหรอกว่าเอิ่มฉันจะไม่มีใครแล้วอะไรเงี้ย มันจะมีค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะ ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์จริงจังกับเขา มันอาจจะเป็นเหมือนแบบ เอิ่มคบประเดี๋ยวประดาว แล้วก็แบบเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็เอออาจจะเข้ามาเป็นแค่คนคุยๆ เพราะคุณจะมีกำแพงแบบนั้นก็ได้ แต่คนที่เลือกไพ่สำหรับเนี้ย เนื่องจากว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากเนาะ มันมีไพ่ Devil เนาะ มันก็ขอให้คุณระวัง คุณอาจจะเจอคนที่แบบถูกใจมากด้วยแบบรูปร่างหน้าตาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วมันอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบรวดเร็ว แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะ ไม่ได้ยั่งยืนนึกออกไหม มันเหมือนแบบเออมันเป็นแค่ แค่สี่เหรียญ มันเป็น มันเป็นเหมือนแค่คนคุยคุย คุณอาจจะเหมือนยังไม่พร้อมที่จะมีใคร คุณหวงแหนชีวิตโสดของคุณก็ได้นะ คุณแค่อยากสนุก อืม แต่ถ้าอยากสนุกอันนี้เราโตๆกันแล้วเนอะ ก็อาจจะต้องระวังป้องกันอะไรให้ดี แค่นั้น แต่ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้แค่อยากสนุก คุณอยากคิดว่าคนที่เข้ามาใหม่ เอ้ยแบบ เออ คุณชอบ มันแบบมีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่า เออมันจะมีโอกาสที่เข้ามาเหมือนปึ๊บปั๊บรับโชคอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มันอาจจะไม่ได้พัฒนาไปไกลกว่านั้นก็ได้ ในช่วงที่คุณกำลัง healing ตัวเองอะ มันรู้สึกว่ามันจะมีคนเข้ามาเยอะแหละ แต่แค่ว่า โอเค ถ้าคุณไม่พร้อมก็คุยคุยไปก่อน อย่าถึงขั้นปิดกั้นตัวเองเนอะ เพราะบางคนอะมีคนเข้ามาจริงๆ แต่ว่าเราแบบ ไม่เอาเลยไม่เอาเลย อันนี้ก็เป็นฟรีวิวของเราเหมือนกันนะ แต่เปิ้ลแค่บอกว่า จากหน้าไพ่เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คบกับคนนี้แล้ว เหมือนคุณตัดคนนี้ไปจากชีวิตหรือเขาตัดคุณอะไรก็ตาม คุณจะไม่โสดค่ะ คุณจะมีคนเข้ามาแน่นอน คือถ้าคุณโสดเนี่ยคุณเลือกเองที่คุณจะแบบ ไม่อยากมีอ่ะ ไม่ชอบแบบไม่สเปคหรืออะไรอย่างงี้ก็ตาม แต่ก็จะมีคนวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ให้คุณได้เลือกสรรเรื่อยๆนะ แล้วซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจก็ได้ที่มี judgment เนอะชะตาอาจจะกำหนดให้คุณได้พบเจอคนที่คุณแบบ เป็นชายในฝันหญิงในฝันของคุณก็ได้ที่พบเจอแบบกระทันหัน ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะ เพราะคุณ you deserve love นะ ต้องบอกก่อน ไม่ต้องไปลดคุณค่าตัวเอง มันจะกลายเป็นว่าคุณจะรู้สึกตัวเองแบบเนื้อหอมมีค่าขึ้นมา เพราะทุกคนจะแย่งชิงกันอะไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่ของการมีคู่แข่ง เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของการมีคู่แข่งเหมือนกัน ทุกอันคือเหมือนเหมือนเปิ้ลคิดว่าตัวคุณมากกว่าที่จะเป็นคนที่เป็นคนมีสิทธิ์เลือกที่ผ่านมา ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหมือนด้อยค่า เราไม่ได้เป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกเนอะ กลายเป็นคนที่ถูกเลือก คุณเดินออกมาค่ะ คุณจะมีโอกาส คือทุกคนเนี่ยเปิ้ลเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเลือกชีวิตของตัวเองได้ เรายึดใน free will เราเนอะไม่ว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน เราเป็นคนเลือกค่ะ เลือกที่จะอยู่หรือเลือกที่จะไป เลือกที่จะใช้ชีวิตยังไงมันเป็นสิทธิ์ของเราเนอะ โอเคค่ะ จบไปแล้วกับคนที่เลือกน้องกุหลาบหินต้นที่สามนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย